สวัสดีครับพบกับม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven กันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมพามาส่งงานกันที่จังหวัดนครนายกนะครับ ครับผมสระนี้นะครับเป็นสระระบบน้ำล้นนะครับ สระนี้ก็จะล้นด้าน3เมตรแล้วก็ฝั่งด้านยาว10เมตรนะครับ กระเบื้องที่ใช้นะครับขอบสระเนี่ยครับเป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะครับสีดำส่วนในสระเนี่ยเป็นกระเบื้องหินน้ำธรรมชาติสีอ่อน2นะครับน้ำที่ได้ก็จะเป็นสีฟ้าใสแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นที่นั่งนวดจากุชี่นะครับ หัวนวดจากุชี่แรงๆแบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจทำสระว่ายน้ำสวยๆไว้ในบ้านนะครับติดต่อเราเข้ามาได้เลยครับที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven นะครับเราจะ ไปมอบความสุขให้คุณถึงที่เลยครับ วันนี้ก็ลากันไปด้วยสระว่ายน้ำสวยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ